ติดใจตรงที่ว่าเจ้านายพาไปเที่ยวฮอดญี่ปุ่นนี่แหละ
แม่น
ป๊าด เกิดมาในชีวิตบ่แจ๊บนี่ นอกจากประเทศไทยเลยบ่เคยไปไสเลยโอ้นี่สาวพรได้ไปฮอดญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น
ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลย
แม่น
ป๊าดโธ่เฮ็ดงานนำเพิ่นจักปีเพิ่นจึงยอมให้เฮาไปนำขนาดนั้น
15 ปี
โอ้15 ปี
โดย
นึกว่า 2-3 ปี <laughs> ไปญี่ปุ่นจักวัน
ไปญี่ปุ่น 9 วัน
แล้วน้องมนต์ล่ะอยากไปนำเขาคือเขาบ่
อยากไปอยู่แต่บ่มีโอกาส
อยากไป ถ้าบ่มีเจ้านายไทยเอาจริง บ่มีเจ้านายไทยที่ใจดีแบบนี้คิดว่า สาวพรจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่บ่
บ่
ชาตินี้นะ
บ่ได้ไปแน่นอน
บ่ได้ไปแน่นอน
แม่น
<laughs> นั่นเพราะว่าที่เฮาได้ไปนี่เว้าได้เต็มปากเลยว่าเป็นเพราะ ความมีเมตตาของคนไทยของเจ้านายไทยแม่นบ่
โดย
แม้กระทั่ง น้องมนต์เองก็เช่นกันเนาะถ้าบ่มีเจ้านายไทย อาจจะบ่ได้ฮู้จักกับบ่าวต้น
แม่น
บ่ได้มีน้องเมษาที่น่าฮักน่าฮักแบบนี้แม่นบ่สมมุติว่าเจ้านายบอกเอ้ย พร เธออยู่ตรงนี้เลย จะหางานให้ทำที่ญี่ปุ่นนะเงินเดือนเยอะก็จนเอาบ่
บ่
บ่เอา ย้อนหยังอะย้อนหยังเนาะ
หนึ่งก็คือเราเว้าภาษาบ้านเขาบ่ได้
เอ๊ะแต่มันจะพัฒนาได้ได้วันข้างหน้าต้องเว้าได้
พัฒนาได้แต่ว่าของกินเราก็บ่มัก
บ่มัก
แม่นบ่มักของกิน
คือไปอยากเบิ่งซื่อๆ
อยากเบิ่งซื่อๆอยากรู้อยากเห็นว่ามันเป็นจั่งใด
อยากเห็นซื่อๆ โอ้ คือมันบ่ได้มีความผูกพันใดที่อยากให้ใจเฮาไปอยู่ตรงนั้น
บ่
โอ้ชัดเจนขนาดเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะเฮามาอยู่ประเทศไทยนานแล้วเฮาหักหลงหักประเทศไทยบ่
แม่น
โอ้รู้สึกบ่อยู่ประเทศไทยมีความสุขบ่
อยู่ประเทศไทยมีความสุข
โอ้
อันนี้เว้าตรงตรงมีความสุขกว่าอยู่บ้านเรา
ว้าว15 ปีนี่ ได้หยังแหน่จากประเทศไทยเนาะ support ครอบครัวเฮานี่
ได้บ้าน
โอ้ดีบ้านเลย โอ้ก็สมมาพอควรนะทุกคนเนาะคือ อาจจะ ฟังบ่แปลกใจก็ได้เพราะหยังขนาดญี่ปุ่นเพิ่นยังพาไปเที่ยว เรื่องฐานเงินเดือนบ่จะคิดว่าน่าจะประมาณได้ถามได้อยู่บ่
ถามได้
ประมาณเท่าใดเพิ่นให้
20,000 นิดๆ
โอ้บ่าวยอด <laughs> บ่เจ็บทำ2 เดือนยังสิบ่เท่า สบายดีสองสาวสบายดีสบายดี
ดี
อ่ะก่อนอื่นขออยากให้แนะนำตัวก่อนเนาะ เริ่มจาก
สบายดีเด้อ เราชื่อพร
ในสาวพรเนาะ
โดย
ทาง ซ้ายมือ
สบายดีชื่อมนต์นะจ้า
คนถือว่าหลายคนรู้จักอยู่แล้วนี่ไม่เสียบ่เจ็บเองเนาะ มื้อนี้คือสองคนนั่งเคียงข้างกันตอกมอกแท้เนาะ สองคนรู้จักกันมาก่อนบ่
แม่น
อ๋อรู้จักกันมาโดนมาได้แล้ว
รู้จักกันมา 3 ปี
โอ้3 ปีแล้ว
โดย
ก็ถือว่ารู้จักมักคุ้นกันพอสมควรเนาะ แล้ว พากันเฮ็ดการเฮ็ดงานหยัง จังได้รู้จักกัน
เฮาหั้นเฮ็ดงานบ้านเลี้ยงน้อง
อ๋อ เฮ็ดงานบ้าน
โดย
โอ้แล้วน้องมนต์ได้เฮ็ดงานหยังเมื่อก่อน
เฮ็ดงานอาหารตามสั่ง
อ๋ออยู่ร้านอาหารตามสั่งเนาะ ก็ถือว่าย้ำให้ FC อีกทีหนึ่งจริงๆแหละเพิ่นก็ออกบ่อยแล้วเนาะแต่ส่วน สะพรเนาะถือว่าบ่แจ๊บเองบ่เคยสัมภาษณ์เพิ่นนะ ถามว่าเคยเห็นบ่เคยเห็นกันแบบว่า ครั้งสองครั้งนี่แหละทุกคนเนาะครั้งสองครั้งแต่ได้ข่าวว่า เฮ็ดงานบ้านเจ้านายใจดีบ่
โดย
โอ้
เจ้านายใจดี
ติดใจตรงที่ว่าเจ้านายพาไปเที่ยวฮอดญี่ปุ่นนี่แหละ
แม่น
ป๊าด เกิดมาในชีวิตบ่แจ๊บนี่ นอกจากประเทศไทยเลยบ่เคยไปไสเลยเนาะต่างประเทศนี่บ่ประเทศไทยต่างประเทศนั่นนี่ โอ้นี่สาวพรได้ไปฮอดญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น
ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลย
แม่น
ไปญี่ปุ่นนี่เพิ่นตัวยังเพิ่นออกให้เบิดบ่
เพิ่นออกให้หมดทุกอย่าง
โอ้เจ้านายจิตใจนี่ น่าฮักขนาดเนาะ
โดย
โธ่เฮ็ดงานนำเพิ่นจักปีเพิ่นจึงยอมให้เฮาไปนำขนาดนั้น
15 ปี
โอ้15 ปี
โดย
นึกว่า 2-3 ปี 15 ปีโอ้ก็ถือว่า เอาง่ายๆนะถือว่าเพิ่นฮักเป็นลูกเป็นหลานเลยนะนี่
แม่น
เฮาเฮ็ดงานบ้านแบบงานบ้านนี่เฮารับผิดชอบหยังแหน่ถูบ้าน
ถูบ้านซักผ้ารีดผ้า
โอ
เบิ่งน้องเฮ็ดกับข้าว
้ ถือว่าเฮาก็อยู่ใช้ชีวิตแบบนี้แบบว่าทำงานแบบนี้มา15 ปี
โดย
ไปญี่ปุ่นจักวัน
ไปญี่ปุ่น9 วัน
แล้ววันนี้คือขออนุญาตก่อนตอนนี้ยังบ่ทันถามน้องมนต์เนาะเหตุที่ถามก็คือว่า ไปญี่ปุ่น9 วัน สาวพรนี่เว้าภาษาอังกฤษได้บ่เอาคือไปได้
บ่ ก็เพิ่นมีไกด์
บ่เอาตอนเฮาสิผ่านตม.ได้ซะ
โดย มีไกด์
บ่โอ้เพิ่นแบบว่าเหมือนกับมันไกด์นำเที่ยวเป็นทัวร์ไปนี่บ่
แม่น โดย
โอ้ไปฮอดนี่แบบว่าคนญี่ปุ่นเขาจะเว้าแบบ
เฮาก็เป็นใบ้เลยแหละ
บ่ <laughs> แบบไปฮอดแล้วมันบ่ปวดหัวบ่งงบ่ช่วยเสียใช่จังซี่นะ
งง
ภาษายังไง
เฮางงเลย
บ่
คือแบบว่า คือแบบว่าเฮาไปฮอดปึ๊บ คือเฮาเนี่ยเป็นใบ้เลยอะคือเฮาบ่รู้เรื่องว่าเขาเว้าอิหยังแต่เวลาเฮาอยากกินหยังก็ให้ไกด์เพิ่นน่ะ สั่งให้
สั่งให้เอาแบบนี้
แม่น
ในเมื่อ สะพรเคยอยู่ประเทศไทยเนาะนะสมมุติเนาะ ให้เลือกนะญี่ปุ่นเจริญบ่
เจริญ
ตอนไปเนี่ยม่วนสนุกสนาน
ม่วน
แต่สมมุติให้อยู่ญี่ปุ่นกับอยู่ไทยที่อยู่หยังอยู่ไส
อยู่ไทย
นั่นหมายความว่า สุดท้ายเฮาก็ขาดไทยบ่ได้อยู่ดีต่อให้ไปประเทศที่เฮาเห็นว่าเจริญเห็นว่าเขามีความแบบว่าศิวิไลซ์ส่ำใดก็แล้วแต่สุดท้ายประเทศไทยนี่แหละความสุขที่สุดเลย
แม่น แม่น
โอ้แล้วน้องมนต์ล่ะอยากไปนำเขาคือเขาบ่
อยากไปอยู่แต่บ่มีโอกาส
อยากไป แล้วคิดว่าเฮาสิมีโอกาสไปคือเขาบ่
ตอนน่าจะบ่มีดอก
เอาจังซี่รอเลี้ยงน้องเมษาให้ใหญ่แล้วให้น้องเมษาแบบได้เรียนจบอยู่พี่หาเงินเก่งๆแล้วพาพ่อกับแม่ไป
น่าจะประมาณนั้นแหละ
เพราะเฮาน่าจะโอกาสเฮาน่าจะบ่มีเนาะเว้นแต่มี FC แบบว่าเมตตาแฮงๆก็บ่แน่เด้อาจจะได้ไปก็มีเด้
บ่กล้าเนาะ
แม่นบ่ล่ะ
FC บ่กล้าละ
อ่านให้มาลูกเว้าถึงลูกสาวให้เพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวเหมือนคำตอบนะบ่ได้พาไปบ่ใหญ่
หมอ ให้บ่ต้นเอารอก่อน
เอารอก่อนแล้ว มาฮู้จักกับ น้องมนต์กับน้องพรฮู้จักกันนี่ ด้วยงานหรือด้วยหยัง
ด้วยงาน
บ่
รู้จัก ไอ้ต้นรอบแรกรู้จักกับไอ้ต้น
เพิ่นเป็นผู้จัดหางานบ่พี่ต้นหรือว่า
โอ้ฮู้จักบ่ต้นก่อนแล้วค่อยมาฮู้จักน้องมนต์
แม่น
ก็โลกโซเชียลแหละ
โลกโซเชียลเนาะโอ้มันก็เชื่อมกัน พอฮู้จักกันแล้วมันแบบฮักแพงกันเป็นเอื้อเป็นน้องเนาะ
แม่นก็เลยแบบว่าฮักแพงกันเป็นเอื้อยเป็นน้องไปมาหาสู่กัน
มันมาหาสู่กะ สะพรก็ไปหาห้องไปห้องน้องมนต์น้องมนต์ก็มานี่
โดย
คืออยากมาเมื่อใดก็ได้ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษนะเฮาบ่ได้รู้จักกันมาก่อนเนาะแล้วก็อยู่บ้านเฮากับคนลาวกันก็จริงแต่บ่ฮู้ซ้ำว่าไผอยู่ไสอยู่ไสเนาะ
แม่น แม่น
มาฮู้จักกันอยู่ประเทศไทย
แม่น
คือเหมือน ประเทศไทยแผ่นดินไทยเนี่ยเป็น เหมือนสื่อกลางดึงเฮาหากันเนาะมอบความมักความอุ่นให้เฮาได้มาฮู้จักกัน เหมือนกับเป็นครอบครัวนะเชื่อมกันเลยนะเนาะ
แม่น
อันนี้เป็นสิ่งที่บ่จะยอมรับว่าดีใจบ่จะเองก็บ่ได้ฮู้จักกับสะพรนะ บ่ต้น กับน้องมนต์เป็นผู้เชื่อมให้เฮาได้ฮู้จักกัน
โดย
ก็ฮักแพงกันเป็นน้องบ่ยอดก็เช่นกันเนาะแต่ว่า รู้สึกว่า สะพรนี่วาสนาดีพร้อมแล้วก็อาจจะด้วย คุณงามความดีของเฮาผมนะ ที่เฮามีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศอย่างน้อยๆก็ได้ไปเห็นแหละ
แม่น
เนาะถ้าบ่มีเจ้านายไทยเอาจริง บ่มีเจ้านายไทยที่ใจดีแบบนี้ ขออนุญาตคิดว่า สาวพรจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่บ่
บ่
ชาตินี้นะ
บ่ได้ไปแน่นอน
บ่ได้ไปแน่นอน
แม่น
<laughs> นั่นเพราะว่าที่เฮาได้ไปนี่เว้าได้เต็มปากเลยว่าเป็นเพราะ ความมีเมตตาของคนไทยของเจ้านายไทยแม่นบ่
โดย
แม้กระทั่ง น้องมนต์เองก็เช่นกันเนาะถ้าบ่มีเจ้านายไทย อาจจะบ่ได้ฮู้จักกับบ่าวต้น
แม่น
บ่ได้มีน้องเมษาที่น่าฮักน่าฮักแบบนี้แม่นบ่
แม่น
เห็นบ่ล่ะเพราะว่างานที่เฮาเฮ็ด เชื่อมให้เฮา ได้ฮู้จักกัน ได้มาผูกพันกันเนาะแล้ววันนี้เฮากับหลายๆคนที่มาฮู้จักกันในตรงนี้ มันจะบอกเลยว่ามันมีความมาผูกพันกันมากกว่าตอนที่เฮาเป็นเด็กเป็นนักเรียนนะเพราะหยังพอเฮามาอยู่ตรงนี้แล้วความฮักแพงรู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้น
แม่น
เหมือนกับเฮาขาดกันเลยกันบ่ได้นะ ไปไสก็สมมุติเฮาไปบนอื่นเฮาก็นึกถึงหมู่เฮานึกถึงเพื่อนเฮา นี่แหละเห็นไหมอย่างสาวพรเนาะไปญี่ปุ่น ประเทศไทยก็ยังเป็นที่จะต้องมาอยู่ดีสมมติว่าเจ้านายบอกเอ้ย พร เธออยู่ตรงนี้เลย จะหางานให้ทำที่ญี่ปุ่นนะเงินเดือนเยอะก็จะเอาบ่
บ่
บ่เอา <laughs> ย้อนหยังอะย้อนหยังเนาะ
หนึ่งก็คือเราเว้าภาษาบ้านเขาบ่ได้
เอ๊ะแต่มันจะพัฒนาได้ได้วันข้างหน้าต้องเว้าได้
พัฒนาได้แต่ว่าของกินเราก็บ่มัก
บ่มัก
แม่นบ่มักของกิน
คือไปอยากเบิ่งซื่อๆ
อยากเบิ่งซื่อๆอยากรู้อยากเห็นว่ามันเป็นจั่งใด
อยากเห็นซื่อๆ โอ้ คือมันบ่ได้มีความผูกพันใดที่อยากให้ใจเฮาไปอยู่ตรงนั้น
บ่
โอ้ชัดเจนขนาดเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะเฮามาอยู่ประเทศไทยนานแล้วเฮาหักหลงหักประเทศไทยบ่
แม่น
โอ้รู้สึกบ่อยู่ประเทศไทยมีความสุขบ่
อยู่ประเทศไทยมีความสุข
โอ้
อันนี้เว้าตรงๆมีความสุขกว่าอยู่บ้านเรา
ว้าว แล้ว สาวพรมานานมาอยู่ประเทศไทย35ปี15ปีนี่ ได้ยังแหน่จากประเทศไทยเนาะ support ครอบครัวเฮานี่
ได้บ้าน
โอ้ดีบ้านเลย โอ้ก็สมมาพอควรนะทุกคนเนาะคือ อาจจะ ฟังบ่แปลกใจก็ได้เพราะยังขนาดญี่ปุ่นเพิ่นยังพาไปเที่ยว เรื่องฐานเงินเดือนบ่จะคิดว่าน่าจะประมาณได้ถามได้อยู่บ่
ถามได้
ประมาณเท่าใดเพิ่นให้
20,000 นิดๆ
โอ้บ่าวยอด บ่เจ็บทำ2 เดือนยังสิบ่เท่า ก็คือ โอ้เจ้านายนี่น่าหักขนาดป๊าดโต
บ่ได้มันขึ้นกับความมันนั้นพยายามของเพิ่นได้บ่ใช่ไหม
15 ปีเนาะอยู่กับเพิ่นบ่ได้ไปไส
ถามได้เริ่มต้นน่ะเพิ่นได้เท่าใดถามเพิ่น
บ่
เริ่มต้นได้เท่าไหร่เริ่มต้น
4,500
โอ้
โว้
มันไต่เต้า โอ้นี่แหละบ่เจ็บจึงบอกเสมอว่า อย่าย้ายงานบ่อยคนลาวเฮาอย่าเปลี่ยนงานบ่อยอย่ากลับบ้านบ่อยนี่แหละคือคนไทยเพิ่นแบบว่าเพิ่นสิมักแบบว่าคนที่ว่ามีความขยันมีความอดทนและก็ อยู่นานๆมั่นคงกับงาน
โดย
แล้วใจแลกใจเพิ่นสิให้เฮาโดยบ่ต้องร้องขอ
แม่น
โอ้ ก็ถือว่ามันตอบแทนกันด้วยแบบว่าคุณงามความดีเลยเนาะ บางทีเพิ่น จริงๆเพิ่นบ่อยากให้เฮาถึง 20,000 นี่เขาก็ยังอยู่นะนี่แม่นบ่
แม่น
แต่อันนี้มันเหมือนกับแบบโอ้โหอีหยังที่แบบว่า เหมือนบุญหล่นทับแต่ก็ความพยายามของเฮาพร้อมแหละ น้องมนต์ได้ยินวันนี้อยากได้นำเขาบ่
ถามว่าอยากได้บ่ถามว่าอยากได้บ่ก็อยากได้แต่ว่า ทุกมื้อนี้ก็แบบว่ามีเถ้าแก่ดีอะนะ ก็ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเพราะว่า
ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าน้องมนต์มาอยู่นำเพิ่นจักปีโอเค
ตอนนี้2 ปี
2 ปีมันถือต่างกันนะต้องยอมรับอายุงานมันต่างกันแฮง ก็ถือว่าน้องมนต์มาอยู่กับน้องมนต์ก็ได้หลายกว่าน้องพรตอนแรกนะ น้องมนต์ได้เท่าไหร่
ได้วันละ400
วันละ400ถือว่า ต่างกับตอนน้องพรมาอยู่ตอนแรกเยอะแยะมากมาย
โดย
เนาะนี่แหละวันเวลา เจ้านายเพิ่นจะ มอบ สิ่งตอบแทนให้เฮาโดยเฮาบ่ต้องร้องขอโอ้ถือว่าเป็นอย่างที่บอกจะฟังแล้วชื่นใจขนาดเลยชื่นใจ ในคำว่า อดทนซื่อสัตย์ขยันเนาะ
แม่น
แล้วผลตอบแทนมานี่เกินที่เฮาคาด เจ้านายไทยใจดีบ่
ใจดีสุดๆ
เว้าได้เต็มปากบ่ว่า ຮັກເຈົ້ານາຍໄທ?
ສຳລັບເຮົານະ ເຈົ້ານາຍເຮົາສ່ຳແມ່ຄົນທີສອງ.
ໂອ້
ໃຈດີ
ອໍ
ຄືແບບວ່າເວລາເຮົາບໍ່ສະບາຍເພິ່ນກໍເບິ່ງ.
ບໍ່
ແມ່ນ.
ອໍ ຖືວ່າເໝືອນເຮົາມີແມ່ ມີຜູ້ປົກຄອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເໝືອນເຮົາຢູ່ດ້ວຍຄວາມແບບວ່າ ດ້ວຍຄວາມສຸກ ດ້ວຍຄວາມອຸ່ນໃຈແຫຼະ. ກໍຖືວ່າເປັນອີກແບບໜຶ່ງຕົວຢ່າງນະທຸກຄົນເນາະ ໜຶ່ງຕົວຢ່າງທີ່ບ່າວແຈັບຈະມານຳສະເໜີໃນມື້ນີ້ເນາະ. ສ່ວນບາງຄົນອາດຊິຖາມວ່າ ເອົ້າ ນ້ອງມົນມາເຮັດຫຍັງ ວ່າຊີ້ເລີຍ. ຈິງໆແລ້ວບ່າວແຈັບແຄ່ຢາກໃຫ້ຮູ້ວ່ານ້ອງມົນມາອາຍຸງານແຄ່ 2 ປີ ແຕ່ນ້ອງມົນໄດ້ 400 ເນາະ ແລະນ້ອງມົນອາດຈະຍັງບໍ່ໄດ້ມີປະສົບການໄປທ່ຽວຕ່າງປະເທດ ເພາະນ້ອງມົນນັ້ນຕອນນີ້ມີນ້ອງເມສາແລ້ວເນາະຫັ້ນນະ ອາດຈະຕ້ອງລໍນ້ອງເມສາໃຫຍ່ນະ ຖ້າຈະໄປໃສກະຫັ້ນນະ. ແລະກະມີບ່າວຕົ້ນຢູ່ເນາະ ທີ່ກະເຮັດງານຊັບພອດ. ບ່າວຕົ້ນເອງກໍມີເຈົ້ານາຍດີນະທຸກຄົນ ມີເຈົ້ານາຍທີ່ໜ້າຮັກ ນ້ອງມົນກໍມີເຈົ້ານາຍທີ່ໜ້າຮັກ. ຄືທຸກຄົນທີ່ເຮັດງານດ້ວຍຄວາມຈິງໃຈນີ້ ຂະຫຍັນຊື່ສັດນີ້ ເຈົ້ານາຍເພິ່ນໜ້າຮັກຂອງເພິ່ນຢູ່ແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ພຽງແຕ່ເຮົານະພິສູດຕົວເອງໄດ້ບໍ່ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຢາກໃຫ້ສາວພອນເນາະ ຝາກເຖິງແຮງງານລຸ້ນນ້ອງທີ່ຈະເຂົ້າມາເຮັດງານເນາະ ໃຫ້ເປັນແບບວ່າບົດແນວທາງວ່າຊັ້ນໄປ ຈັກໜ່ອຍ.
ສຳລັບໂຕພອນ ສຳລັບພອນຊິຝາກໃຫ້ນ້ອງໆທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາປະເທດໄທກໍຄື ໜຶ່ງ ຄວາມອົດທົນຕ້ອງມີ ຊື່ສັດ. ຊື່ສັດນີ້ຄືດີທີ່ສຸດ. ແລະເຮົາຕ້ອງເຮັດໃຫ້ເພິ່ນຮັກ ເຮັດໃຫ້ເພິ່ນແພງ. ຄັນສົມມຸດເຮົາແບບວ່າເພິ່ນໃຊ້ອີ່ຫຍັງເຮົາບໍ່ເຮັດ ສ່ວນມາກຄົນໄທເພິ່ນຊິບໍ່ມັກ.
ໂອ້ ກໍຄືຝາກໄວ້ແບບນີ້.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍຢາກໃຫ້ນ້ອງມົນຝາກໄວ້ຈັກໜ່ອຍເນາະ ເຮົາກໍອາດຈະມາໃນຢ່າງທີ່ມັນສັ້ນໆ ຖ້າຄົນທີ່ຈະມາເຮັດວຽກເຮັດງານໃນປະເທດໄທ ເຮົາຈະຕ້ອງຕຽມຮ່າງກາຍ ແລະ ຈິດໃຈໄວ້ໄດ້ແດ່.
ເຮົາແບບວ່າຕ້ອງມີຄວາມອົດທົນມາຈາກບ້ານ ເຮົາຊິມາເຮັດງານຫັ້ນ.
ມີເປົ້າໝາຍແດ່ບໍ່? ມີບໍ່ເປົ້າໝາຍ?
ແມ່ນ ມີເປົ້າໝາຍ ແມ່ນ. ເຮົາຕ້ອງມີຄວາມອົດທົນ ມີເປົ້າໝາຍ ແບບວ່າເຮົາມາຫາເງິນ ເຮົາກໍຕ້ອງມາເກັບເງິນ ບໍ່ແມ່ນເຮົາຊິມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ.
ແລ້ວສຸດທ້າຍກໍຢາກໃຫ້ສອງຄົນກ່າວຄຳຂອບຄຸນປະເທດໄທ ແລະ ເຈົ້ານາຍໄທເນາະ ໃນແບບຄວາມຄິດຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຕົວເອງເລີຍ. ເລີ່ມທີ່ນ້ອງພອນກ່ອນກໍໄດ້.
ສຳລັບໂຕພອນ ພອນຕ້ອງຂອບຄຸນປະເທດໄທ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນເຈົ້ານາຍ ທີ່ເຮັດໃຫ້ພອນໄດ້ມາເຈີເຈົ້ານາຍດີໆແບບນີ້. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວນ້ອງມົນ ຂອບຄຸນເຈົ້ານາຍ.
ຂອບຄຸນເຖົ້າແກ່ເນາະ ທີ່ວ່າແບບໃຈດີ ນິໄສດີຫັ້ນນະ ແບບວ່າຈັ່ງໃດລະ
ຮັກແພງເຮົາ.
ແມ່ນ ຮັກແພງເຮົາ ບໍ່ຮູ້ຫຍັງເພິ່ນກໍບອກ ເພິ່ນກໍສອນເຮົາ.
ກໍສິ່ງທີ່ເພິ່ນມອບໃຫ້ເຮົາໃນວັນນີ້ ເຮົາກໍຂໍຂອບຄຸນເພິ່ນຢ່າງສູງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄືວ່າໂອກາດ ແລະກໍສິ່ງດີໆເພິ່ນໃຫ້ເຮົາ ສິ່ງທີ່ເຮົາຕອບແທນໄດ້ກໍຄືຂະຫຍັນອົດທົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລະກໍຈະຢູ່ກັບງານນີ້ນານໆ ກໍຖືວ່າ
ເພາະວ່າຢ່າລືມນະ ຕອນນ້ອງມົນບໍ່ທັນໄດ້ທ້ອງ ເຖົ້າແກ່ກໍບອກວ່າໃຫ້ມີນ້ອງ ເພິ່ນຈະໃຫ້ເຂົ້າທະບຽນບ້ານເພິ່ນ. ກໍເປັນເພາະເຖົ້າແກ່ເພິ່ນບອກໃຫ້ເອົານ້ອງ ແລ້ວເພິ່ນຊິໃຫ້ເຂົ້າທະບຽນບ້ານເພິ່ນ.
โอ้แสดงว่าคือ น้องเมษานี่อยู่ทะเบียนบ้านเฒ่าแก่น้องมน
แม่น
โอ้
ที่น้องมนเฮ็ดงานนำ2 ปีแล้ว
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เมตตาเนาะน้องมนบ่าวต้นแล้วก็น้องเมษาเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ถือว่า มีเนื้อหาสาระเนาะตั้งแต่มา 2-3 คลิป คลิปนี้คือเป็นคลิปที่บ่าวแจ๊บเองอะ บอกเลยนะ ใช้คำว่ามันยังอึ้ง ทึ่งในความใจดีของเจ้านายไทย ที่พาแรงงานลาวคนหนึ่ง บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปเที่ยวถึงประเทศญี่ปุ่นเนาะ และก็ ให้หาความเมตตาต่อแรงงานลาวคนหนึ่งที่มีลูก เอาลูกของแรงงานลาวของแรงงานนี่เข้าทะเบียนบ้าน เพื่อวันข้างหน้าน้องเมษาโตขึ้นมาจะได้เรียนหนังสือเนาะ มื้อนี้ก็ขอบอกขอบใจทั้งสองคนที่มาแบ่งปันประสบการณ์เนาะ มื้อนี้เฮาสามคนเนาะ บ่าว Storyชีวิต บ่าวแจ๊บ อีกหลายๆจอเนาะหั้นนะ เว้าเอาสื่อของไผของมันเนาะหั้นนะ <laughs> ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะ ส่ำนี้เนาะ <laughs> ก็สวัสดีครับ สบายดี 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 แถมท้ายนิดหนึ่งเนาะ น้องมนกับน้องออม เวลาไหว้ จะห้ามเฮ็ดอย่างนี้ น้องออมก็เช่นกัน ลองไหว้เบิ่ง
เพราะว่าเคย
เห็นบ่เนี่ย นี่คือสิ่งที่เหมือนเขารู้สึกว่าเฮาสิบ่ตั้งใจ อันนี้แถมหน่อยหนึ่ง น้องออมเป็นคือกัน น้องออมก็แบบนี้เลย
แม่นไผน้องออมนะ
นี่แหละเมียบ่าวแจ๊บนี่แหละ ภรรยาบ่าวแจ๊บเอง
ต้องเว้าให้ชัดเจนนะ ต้องเว้า
ชัดเจน แล้วก็ฝากไว้เนาะ
น้องออมคือใครเนี่ย ไม่ใช่น้องออม
ไม่ใช่ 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 อันนี้น้องพร อันนี้น้องมน แล้วก็น้องออม น้องออมอยู่ห้อง น้องไม่มา
พูดก่อน น้องออม
โอเคเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคน สบายดีทุกคนเด้อ